แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งชั้นประถมศึกษาปีที่สามหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้าอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ แบบฝึกหัด หกจุดห้า การลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ข้อหนึ่ง หาผลลบ ข้อหนึ่ง เศษสามส่วนสี่ ลบ เศษหนึ่งส่วนสี่ ส่วนสี่นะคะ แสดงว่าแบ่งเป็นสี่ส่วน นับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน สาม หมายถึงระบายสีสามส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม ลบ ลบออกหนึ่งส่วนค่ะ กากบาทออกหนึ่งส่วนนะคะ ก็คือลบออกหนึ่งส่วน ก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีเพียงสองส่วนนะคะ เศษสามส่วนสี่ ลบเศษหนึ่งส่วนสี่ ตัวส่วนเท่ากันนะคะ นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ สามลบหนึ่งเหลือ สอง ส่วนเป็นสี่กับสี่เหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นเท่ากับ เศษสองส่วนสี่ข้อสอง เศษห้าส่วนเก้า ลบเศษสองส่วนเก้า เป็นส่วนเก้านะคะ แสดงว่าแบ่งเป็นเก้าส่วนเท่าๆกัน นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เศษห้าส่วนเก้าคือระบายสีห้าส่วนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ลบด้วยเศษสองส่วนเก้า ก็หักออกสองช่องนะคะ สองส่วน หนึ่ง สองก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีเพียง หนึ่ง สอง สาม นะคะ ทำการลบเศษส่วนเศษห้าส่วนเก้า ลบด้วยเศษสองส่วนเก้า ส่วนเป็นเก้ากับเก้านะคะ นำตัวเศษลบกันเลยค่ะ ห้าลบสอง เท่ากับ สาม ตัวส่วนเป็นเก้ากับเก้า เหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นเท่ากับ เศษสามส่วนเก้าข้อสาม เศษหกส่วนหก ลบด้วยเศษสามส่วนหกนะคะ ตัวส่วนเป็นหก แบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เศษหกคือระบายสีหกส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลบออกสามส่วนนะคะ ส่วนที่ระบายสีหักออกสามส่วน หนึ่ง สอง สาม ก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีเพียง หนึ่ง สอง สาม นะคะทำการลบเศษส่วนเศษหกส่วนหก ลบด้วยเศษสามส่วนหก ตัวส่วนเท่ากันนำเศษลบกันเลยค่ะ หกลบสาม เท่ากับ สาม ตัวส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว เท่ากับเศษสามส่วนหก ข้อสี่ เศษหกส่วนเจ็ด ลบด้วยเศษสี่ส่วนเจ็ดนะคะ แบ่งเป็นเจ็ดส่วนเท่าๆกัน มีส่วนที่ระบายสี หกส่วน แล้วก็หักออกสี่ส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีเพียงสองส่วนค่ะ ตัวส่วนเป็นเจ็ดกับเจ็ดนะคะ นำหกลบสี่เลยค่ะ หกลบสี่เท่ากับ สอง ตัวส่วนเป็นเจ็ดกับเจ็ด นำมาเพียงตัวเดียว เพราะฉะนั้นเท่ากับ เศษสองส่วนเจ็ด ข้อห้า เศษสี่ส่วนแปด ลบด้วยเศษสี่ส่วนแปด แบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกันนะคะ ระบายสี สี่ส่วน แล้วก็ลบออก สี่ส่วน เพราะฉะนั้นส่วนที่ระบายสีก็ไม่เหลือเลยนะคะ เศษสี่ส่วนแปด ลบด้วยเศษสี่ส่วนแปด ตัวส่วนเท่ากันนำตัวเศษลบกันเลยค่ะ สี่ลบสี่เท่ากับ ศูนย์นะคะ ศูนย์ไม่ต้องมีส่วนนะคะ ส่วนแปดก็คือศูนย์นั่นเองนะคะ ศูนย์หรือเศษศูนย์ส่วนแปดก็คือศูนย์ เพราะว่าศูนย์ก็คือ เป็นศูนย์นะคะ ข้อหก เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสาม ลบด้วยเศษห้าส่วนสิบสาม แบ่งออกเป็นสิบสามส่วนเท่าๆกันนะคะ มีส่วนที่ระบายสี สิบเอ็ดส่วน แล้วหักออกห้าส่วนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็จะเหลือส่วนที่ระบายสีเพียง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะคะ เศษสิบเอ็ดส่วนสิบสาม ลบด้วยเศษห้าส่วนสิบสาม ตัวส่วนเหมือนกัน นำสิบเอ็ดลบห้าเลยค่ะ สิบเอ็ดลบห้าเท่ากับ หก ตัวส่วนเหมือนกัน สิบสาม กับ สิบสาม นำมาเพียงตัวเดียวก็จะเท่ากับ เศษหกส่วนสิบสาม หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้านะคะ เป็นการลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน จะนำตัวเศษลบกันนะคะ แล้วตัวส่วน เหมือนกันก็นำมาเพียงตัวเดียวค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบห้า